ครับผม สวัสดีครับ มาครับมื้อนี้ ลงหน้างานใหม่ครับ มาเบิ่งบักเจ้าพายุเพิ่นว่าซั่นครับ ชื่อมัน เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ จากเจ้ากาแฟเป็นเจ้าพายุครับ ขับเคลื่อนโดยเบียร์แมคโครครับผม ขับผู้เดียวสองคันสามคันหมดแล้วครับ ลงกันแบบนิ่มๆ ครับ เบียร์สายหวานครับ ลงแบบนิ่มๆ มาเบิ่งสกิลการลงรถของเบียร์สายหวาน แจ๋ว นี่ครับ เดินลงแบบนิ่มๆ เลยครับ